สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่มาพบผมแล้ว MCPE Pong นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำแบบเอฟเฟกต์กระจายนะครับ แบบใช้เลเวลข้อดีของมันคือ ทำให้คุณได้เลเวลแล้วก็ทำให้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แบบไม่ต้องใช้มอน ก็มาดูกันเลย ว่าทำยังไงกันบ้าง นี่ ก่อนอื่นให้คุณลอยไปสูงๆก่อนนะครับ แล้วก็ให้คุณเดี๋ยวผมขอแบบทำอัตโนมัติจนที่เกียจ ผมก็จะ ก็กลับมาแล้วนะซึ่งผมก็ได้เลเวลเยอะๆแล้ว ซึ่งผมจะปรับมาเป็นมุมมองนี้ นี่ถึงดูชัดกว่ามุมมองหน้านะครับ ถ้าคุณใช้มุมมองหน้าเมื่อไหร่ ดูไม่ชัดแน่นอนนี่ทำเอฟเฟกต์กระจายรอให้มันมาก่อนเลยก็กระโดดกระโดดแล้วก็เดินกระโดดเดินกระโดดเดินนะครับ เนี่ยเอฟเฟกต์กระจายเท่ไหมล่ะครับเนี่ย เอาไปทำได้นะครับ ก็ ให้แค่นี้ก็ เอาไปทำเลย เอาไปบอกเพื่อนว่า เอาไปเอาไปเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมหรือกดติดตามนะครับก็ bye bye ซึ่งผมก็ได้เปลี่ยน skin เรียบร้อยแล้วเพิ่งทำอะไรมาบอกตอนนี้ bye bye นะครับ